สวัสดีครับ Multicamp นะครับ วันนี้ เรามีมีดมาแนะนำกันนะครับเขาเรียกว่ามีดการัมบิดนะครับ มีดอย่างนี้แนะนำไปแล้วนะครับ เป็นมีดต่อสู้ระยะประชิดนะครับ พวกนี้มันต้องฝึกนะครับ ฝึกที่ดีต้องมีครูนะครับ วันนี้มีคอร์สมาแนะนำนะครับ คนนี้ครับ ครูชัย นะ เป็น master martial art นะครับ คนนี้เจ๋งกับผมเยอะนะครับ เขามีคอร์สอบรมช่วงเดือนมีนานี่แหละ คือสิ้นเดือนนี้แหละครับ ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อมาทาง Multicamp ได้นะครับ เราจะประสานงานไปให้ว่าในงานเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ งานมันจะเริ่มบ่ายโมงเลิก5โมงเย็นนะครับ ค่าสมัครก็ 2,500 บาทนะครับ เพื่อนๆสนใจยังไงติดต่อผ่านมาทาง Multicamp ได้นะครับ และในคราวหน้าถ้าเรามีโปรแกรมอะไรอบรมอะไรใหม่ๆ ดีๆ แปลกๆ ที่เหมาะกับเพื่อนๆนะครับ เราจะติดต่อไปนะครับ พบกับเราได้ใน Multicamp 2010 นะครับ ใน YouTube หรือใน Google พิมพ์ Multicamp 2010 เข้าไป ขอบคุณครับ